คุณหมอออสคะเดียนอยากทราบนะคะ
ครับผม
ปีนี้ดาราใครที่รุ่งอยู่แล้วยังจะรุ่งต่อไหมคะ หรือว่าใครที่ร่วงอยู่จะขยับขึ้นมาไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับ ได้ครับผม
ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับผม
เดียนเอาเบอร์หนึ่งเลยดีกว่านะคะของฟากฟ้าเมืองไทย
ได้ครับ
ไม่มีใครดังไปกว่าคุณอั้มพัชราภาชัยเชื้อปีนี้เธอยังครองตำแหน่ง
ครับ
The First อยู่ไหมคะ
ได้ครับ หนึ่ง สอง นะครับ สาม แล้วก็ สี่ แล้วก็ ห้า ดูนะครับ ใบแรกขึ้นมาเป็นยังไง อัศวินถ้วย ไพ่กัลยาณิมิตยังส่งดวงอยู่เลยนะครับ ใบที่สอง Wheel of Fortune ชะตาชีวิตกงล้อสมบัติ
ช้าๆหน่อยค่ะเดียนดูไม่ค่อยจะทัน
<laughs> Magician
กาลยาเดี๋ยวก่อนกาลยาคืออะไรคะ
เก้าถ้วย กัลยาณมิตรคือเพื่อนที่ดีคนรู้จัก
อ๋อ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่สะสมมาจากอดีตนะครับและ
แสดงว่าปีนี้ใครก็โค่นเธอไม่ได้
<laughs> แต่มีไพ่ Death เหมือนกันนะ
อ่าโอเคอ๋อเหรอคะ
อ่า
ตายแล้วอ้ำค่ะ
<laughs> มันแปลความหมายว่าจุดเปลี่ยนจุดหักเหอาจจะเกิดจากปีที่แล้วอ่ะพักไว้เยอะ
อืม
ปีนี้ต้อง active มากๆแต่ยังไงยังมีกงล้อสมบัติ
อ๋อ
แล้วบวกกับ Magician คือพรสวรรค์ความสามารถที่ตัวเราเองเนี่ยมีอยู่ในส่วนตัวอย่างคุณอั้มเนี่ยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับ แต่ก็ต้องแข่งขันสูงมาก Death Death คือการต่อสู้ครับ แต่ทีนี้ใบแรกเขาขึ้นไพ่ดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาจะสามารถที่จะกึ่งแบบวิ่งหรือว่ามีลักษณะของสิ่งต่างๆใหม่ๆเข้ามาอยู่ในช่วงของต้นปีได้เลยครับผม
ก็เอาเป็นว่าถ้าปีนี้คุณอั้มอยากจะให้ดูดีขึ้นก็คงต้อง speedy ขึ้นมานิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ้อก็คงจะเป็นไปได้นะคะ อายุอานามมันมากขึ้นนะคะรุ่นใหม่อ้อๆมันมาเยอะขึ้นนะคะ
<laughs> ใช่ครับ
เออนะคะจะวับวับวิววิวแค่ไหนก็ต้องมีรุ่นใหม่นะคะเต้าใหญ่มาสู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะเดียนเอาคนต่อไปดีกว่านะคะเดียนกำลังจะคิดถึงอุยตายตอนนี้นะคะไม่มีใครหล่อแล้วก็โด่งดังเท่ากับคุณเจมส์จีโอ้ยวันนั้นฉันไปเจอที่สนามบินคนเดินตามฉันว่าอุ๊ยเกิดอะไรขึ้นนะฉันลองเดินตามฉันก็วิ่งตามเขานะ
ใช่ครับ ครับ ได้ครับ อ๋อ ครับ
แล้วเพื่อนฉันก็มาเจอจะวิ่งตามผู้ชายเดี๋ยวโอ๊ยตายผู้ชายเหรอคะตายเจมส์จี
เจมส์จิใช่ไหมครับ
สาวๆวิ่งขอถ่ายรูปกันโอ้ยน่าสงสารเหนื่อยกันชะแล้วเจมส์เขาเดินเร็วมากอาจารย์ยิ่งศักดิ์อยากจะถามว่าปีนี้เขาจะระเบิดอย่างนี้อีกไหมคะ
อืมได้ครับเลือกห้าใบนะครับ
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าดูนะครับใบแรกขึ้นมาของคุณเจมส์จินะครับอัศวินเหรียญมีดวงการเดินทางสูงเลยคือเดินทางแล้วโชคลาภประสบความสำเร็จได้นะครับใบที่สอง
อ๋อ
สองดาบ communication ชื่อเสียงข่าวข่าวสิ่งต่างๆมีตลอดครับสองดาบนะครับสี่ดาบแล้วก็สามเหรียญสามถ้วยยังไปได้แบบเรื่อยๆครับสี่ดาบนี่มันแปลความหมายถึงว่าบางทียังต้องการความแบบนิ่งความเป็นส่วนตัวสูงนะครับสองดาบคือพูดง่ายว่านักข่าวก็ยังส่งดวงครับเพราะฉะนั้นมีชื่อเสียงแน่นอนครับใบแรกยิ่งเป็นเหรียญได้ตังค์ตบทรัพย์ตั้งแต่ต้นปีเลยครับผม
ประธานโทษนะคะดังเร็วดับเร็วไหมคะน้องเจมส์จิเนี่ยมีคนเขาก็เมาส์เมาส์กันว่าณเดชน์คงจะอยู่ยงคงกระพันกว่าเขาเมาส์กัน
ครับผม อ่า สี่ดาบ ครับผมสี่ดาบสองดาบเนี่ยยังแปลความหมายถึงไปเรื่อยๆครับยังสามารถที่จะอยู่นานได้ครับผมสี่ดาบมันเป็นไพ่นิ่งแต่ใบแรกเขาเป็นทรัพย์ไงคือลักษณะของธุรกิจหรือแบรนด์ดังๆตบเท้าเข้ามาหาเขาครับอื
อื มแล้วจะมีข่าวข่าวเรื่องผู้หญิงยิงเรือไหมคะ
ม อ่ะ สามถ้วยกับสี่ดาบสองดาบเนี่ยมีเรื่องของความรักบ้างแต่ดวงนี้เงินเป็นหลักคืองานมาก่อนครับ
อ๋อคงไม่สนเลยนะคะสนแต่เงินตอนนี้แล้วจะมีใครเกิดใหม่มาโค่นน้องเจมส์จิของดิฉันไหมคะ
<laughs> เอาคำถามตัวนี้เริ่มห้าห้าใบอีกไหมครับ
อ่ะเอาได้ได้ได้เอออีกทีโอ้ตายมีการสอยใหม่ได้อีกเหรอคะโอ้ตายแล้วเดียนเพิ่งทราบว่าการดูไพ่มันหนุกอย่างนี้เนี่ยสอยประเด็นใหม่ค่ะ
อ่า <laughs> ประเด็นใหม่คือตรงนี้อ่า
อ้าจะมีใครโค่นเจมส์จิไหมอ่า
ได้ครับหนึ่งสองแล้วก็สามแล้วก็สี่นะครับแล้วก็ห้าดูนะครับใบแรกขึ้นมาเป็นยังไง The Lover นะครับใบที่สอง หกไม้เท้าสิบไม้เท้าแปดถ้วยอัศวินถ้วยซึ่งแปลความหมายว่ายังไม่มีไพ่เหรียญคือมีคนเข้ามาสิ่งใหม่ๆแต่ยังไม่ขึ้นไพ่เหรียญน่ะไพ่เหรียญคือเงินทองหรือเป็นที่สนใจของแบรนด์หรือธุรกิจดังๆอ่ะครับเพราะฉะนั้นมีเข้ามาแต่ยังสู้ไม่ได้ครับผมอ่า
แสดงว่าปีนี้ไม่มีใครโค่นน้องเจมส์จิได้เอ้าเฮ้
<laughs>
ตายเดียนดีใจอุยตายดีใจออกนอกหน้ามากไปนิดหนึ่งนะคะเอาละค่ะพอแล้วเดี๋ยวเขาจะหาว่าเดียนคลั่งเจมส์จิอีกคนหนึ่งที่บ้านเดียนมีแต่รูปเขาติดข้างฝาเต็มไปหมดเลยค่ะ
โอ้ยออกหน้า ครับ
เอาคนต่อไปดีกว่านะคะเอออันนี้เดียนไม่ได้บอกนะคะถ้าไม่ดีก็ดูไปเลยว่าไม่ดี
อ่าครับผม ได้ครับ
ยังไงก็ตามหมอก็มาแป๊บเดียวแล้วหมอกลับแต่เดียนเสี่ยงกว่าเพราะเดียนทำงานที่นี่ดวงคนนี้นะคะดูดีดูไม่ดีหมอพูดแล้วกันเดียนไม่เกี่ยวนะคะน้องใบเตยอาสยามลูกสาวอาเฮียค่ะนี่โต๊ะเก้าอี้เดียนมีสิทธิ์กระเด็นเลยนะคะดูเลยค่ะเดียนไม่เป็นไรเฮียค่ะขออนุญาตค่ะเชิญค่ะ
อยู่ตลอด <laughs> ครับ ได้ครับได้ครับ อ๋อ อ๋อ หลุด หลุด ขอ ขออนุญาตเฮียด้วยครับ
เชิญค่ะเชิญเลยค่ะ
หนึ่งสองสามนะครับ
ปีนี้ไม่มีอะไรจะสั้นแล้วนะคะถ้าสั้นกว่านี้ก็แพลมแล้วค่ะ
สี่ ดูนะครับใบแรกขึ้นมาโอ้โหสิบดาบเลยตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับสิบดาบ
จะมีแต่เรื่องเน่าตลอดเหรอคะ
นะครับใบที่สองโอ้ The Sun เลยคือสิบดาบ The Sun หนึ่งดาบแล้วก็ Magician Tower ดวงนี้ยิ่งส่งให้แรงขึ้นไปอีกอ่ะโอ้โห
ปีนี้แหละโอ๊ยน้องใบเตยแก้ผ้าแหงเลยค่ะตายงานนี้
ว้ายไม่ใช่ นะครับสิ่งเก่าๆสิบดาบ Tower เนี่ยปัญหาก็ยังเป็นสิ่งเก่าๆมาแต่กลับขึ้น Magician หนึ่งดาบกับอ่า The Sun เนี่ยยังแก้ไขสถานการณ์ได้ตลอดอันนี้แมวเก้าชีวิตนะขอเรียกแมวเก้าชีวิตเลยทั้งๆที่ขึ้นไพ่รุนแรงแต่ยังได้
อื ม
The Sun ขึ้นมาอีกอะครับผม
อ๋อตายแล้วแสดงว่าน้องใบเตยนะคะไม่มีทางเลยนะคะที่จะมีใครมาโค่นได้เลยนะคะ
โอ้โห <laughs>
ปีนี้เธอจะแรงยิ่งกว่าปีที่แล้วเหรอคะ
ใช่ครับ The Sun คือมีไพ่รุนแรงจริงๆคือทุกอย่างพยายามจะโค่นล้มพยายามอะไรแต่ขึ้น The Sun น่ะคือแปลความหมายว่าทุกอย่างกลายมาเป็นมิตรอีกอะครับผม
นี่ดีเดียนเดียนขอสอยรอบสองได้ไหมคะ
ได้ครับ
สอยน้องใบเตยอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะเพราะเดียนสนิทกับแม่แม่แฟนเขาอะค่ะ
จะมีใคร ครับผมครับ
เดียนจะถามว่าเขามีดวงสมรสในปีนี้ไหมคะหรือว่ามีประเด็นท้องก่อนแต่งไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะสอยเลยค่ะห้าใบค่ะ
อ่า โอ้โห อันนี้ไม่ใช่ผมเกาะดาราดังแล้วนะครับ
เดียนอยากรู้ค่ะเดียนเดียนเองค่ะเอาดูดเสียงด้วยเหรอคะ
<laughs> สอง สาม สี่ ห้านะครับดูนะครับใบแรกขึ้นมา
จะได้แต่งงานไหม
โอ้คิงเหรียญเลยเงินความมั่นคงเก้าไม้เท้าเก้าเหรียญหนึ่งเหรียญเจ็ดเหรียญอันนี้มีดวงส่งเสริมในเรื่องของงานมงคลครับเป็นไพ่เด่นเลยครับเพราะคิงเหรียญความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นไพ่เหรียญเด่นๆเนี่ยแปลความหมายว่าสิ่งทุกอย่างมันง่ายอย่างที่คิดได้เลยครับผม
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับผม
จะได้เงินใช่ไหมคะ
เงินคือใบเบิกทางไงครับ
แสดงว่าจะได้เงินจากความรักใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ก็เห็นว่าว่าที่แม่สามีเก็บอยู่ห้าล้านนะคะ
โอ้โห
อ๋อขอโทษนะคะที่เมื่อกี้เดียนถามว่าจะพลาดท่าท้องก่อนแต่งไหมมีไหมคะ
ครับ ครับ ไม่มีทางครับเพราะคิงเหรียญนี่คือ business ความมั่นคงความเป็นบึกแผ่นยกเว้นจงใจครับ
อ๋อเหรอคะอ๋องั้นคงยากค่ะงานนี้คงไม่มีทางอะลูกสาวเดียนคนนี้ก็ไม่มีทางปล่อย
ครับผม ยกเว้นจงใจจงใจอาจจะแปลความหมายอะไรตั้งอ่าแต่งงานเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทุกอย่างเป็นไปตามลักษณะของครอบครัวที่สมบูรณ์ครับผมอ่า
จงใจขนาดนั้นนะคะ อ๋อแต่คิดว่าคงยังนะคะเพราะมีแต่ business ใช่ไหมคะโอ้เย็นโล่งอกค่ะน้องใบเตยอีเตยเอ้ยรอดว่ะโลกโอเคนะคะนี่เดียมีอีกคนหนึ่งนะคะเออคนนี้เขาก็สวยนะคะเขาไปโด่งดังในเวทีเมืองนอกเมืองนอกมาแล้วนะคะคุณชมพู่อารยาเอฮาเกตเดียนชอบเขามากเพราะว่าเป็นสุภาพสตรีที่มีใบหน้าสง่างามเวลาเธอเดินโพสที่งานต่างประเทศในงานดารานะคะชีสง่าผ้าเผยมากเลยค่ะเดียน
ยัง ครับผม ครับครับ ครับ อ๋อครับ ครับ โอ้โห สง่ามากเลยครับ
สง่ามากเดียนชอบมากเลยดวงเธอปีนี้ยังคงอยู่อันดับหนึ่งไหมคะ
อ่าดูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าเราจะดูที่เงินด้วยนะเงินอันดับหนึ่งก็แปลความหมายถึงประสบความสำเร็จด้วยเฮอร์มิสไพ่ฤาษีผู้ใหญ่ยังส่งดวงครับไพ่ฤาษีคือความดีสิ่งต่างๆที่สร้างมาแปดถ้วยเจ้าชายไม้เท้าแล้วก็สี่ถ้วยมี
โอ้เธอเป็นคนน่ารักไปไหนใครๆก็ชอบ
The Emperor มีดวง go inter อีกด้วยครับ The Emperor คือต่างประเทศนะครับเป็นไพ่ใหญ่ซึ่งแปลความหมายถึงว่ามีดวงของการโด่งดังได้ไปแบบเรื่อยๆนะสงบแต่ว่ามั่นคงเพราะไพ่ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงนะครับ
อ๋อ ต่างประเทศอีกแล้ว อ๋อเข้าทำนองว่าชีเนิบนาบแต่แนบแน่น
ถูกต้องครับ The Emperor ใหญ่สุดในเรื่องของการงานจักรพรรดิ
อ๋อ อ๋อแม้ดาราดาราลูกครึ่งปีนี้ก็คงไม่มีใครจะเกินเธอเลยนะคะ
น่าครับผม ใช่ครับ
ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดกดสิเร็วกด